สวัสดีจ้า พบกับคำกระปุง มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวจี่ ข้าวจี่ใส่ไข่ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเลยเอาข้าวคลุกใส่ไข่ที่เฮาเจียวไว้เรียบร้อย ปรุงแล้วเรียบร้อย เอาไปทอดในกระทะ ในน้ำมันที่มันบ่ทันร้อน ถ้าเอาใส่น้ำมันร้อนแฮงนั่น มันสิอมน้ำมัน ข้าวมันสิดูดน้ำมัน ในข้าวนั่น ในข้าวจี่ ตรงกลางข้าวจี่มันสิมีแต่น้ำมัน เฮาต้องทอดไฟอ่อนๆ แล้วค่อยๆ ให้ความร้อนของน้ำมันน่ะมันค่อยๆ ร้อนขึ้นเอง บ่ต้องใจร้อน บ่ต้องฟ้าว แซ่บแน่นอน สูตรนี้รับรอง เฮาก็เอาข้าวคลุกใส่ไข่ลงกระทะ ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆ โอ้ เสียงน้ำมันแตกสวดๆ พี่น้อง หอมกะด้อพี่น้อง หอมบ่พี่น้อง หอมบ่ ทอดข้าวจี่ ข้าวจี่สมัยใหม่เดี๋ยวนี้บ่ต้องยาก บ่ต้องไปหาดังฟืนดังไฟ ทอดได้เลย กินได้ บ่มีอมน้ำมัน สมัยแต่ก่อนนั้นพ่อแม่พี่น้องพาเฮ็ดจั่งใด เอาข้าวจี่ปั้น จี่ จี่เตาถ่านก็ว่าแซ่บแล้ว อันนี้ทอดแฮ่งแซ่บ สูตรใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เหลือง เฮาก็กลับด้านอีกด้านหนึ่ง พอมันสุกแล้วด้านหนึ่ง เฮาก็กลับด้าน กลับอีกด้านหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เบิ่งเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ หอมพี่น้อง หอม หอมพี่น้อง หอม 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 พู้นน่ะ นี่แล้วแล้ว จัดใส่จานพี้ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮ็ดกินกันได้ง่ายๆ อาหารบ้านเฮาง่ายๆ บายเชฟหัวหยอง พบกันใหม่คลิปหน้า กดติดตามให้นำเด้อจ้า บ๊ายบาย